Melon Playground อัปเดตใหม่มาโคตรเยอะเลย อันนี้เขาอัปเดตปืนตะปูมา <laughs> ดูดิ ตะปูนี่แบบ เฮ้ยถือว่าสมจริงอยู่นะ แล้วเขาก็เพิ่มเอฟเฟกต์ตอนไอพวกเกมมันโดนระเบิดด้วย ผลไม้มันโดนระเบิดอ่ะ มันจะมีนี่ไง เอฟเฟกต์ใหม่ น่าจะมีแค่นี้แหละเอฟเฟกต์ แล้วก็ปืนตะปู ดูซิว่ามันจะดีหรือเปล่า โอ้โห เฮ้ย ถือว่าดี ถือว่าดี เออ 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 เฮ้ย หัวระเบิดเลย โอเค แล้วเราจำไม่ได้เลยว่ามัน อันนี้มันต้องใช้ไง คือมันเป็นปืนที่แบบ มันใช้ยารักษา อ่ะ ดูดิ แต่เราไม่รู้นะ มันเอายาเข้ายังไง เอายังเข้ายังไงวะ เดี๋ยวเราเป็นท่านี้ก่อน มันจะอยู่หน้าเนี้ย เอาเข้ายังไงวะ รัด อันนี้รันลิควิด จุด บอทเทิล ดู เอาอันนี้ไปใส่ได้ปะ มันจะมีแบบท่อลำเลียงอยู่อะ เอาท่อลำเลียง อ่ะ ใส่มา ใส่มา เฮ้ย ได้ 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 ได้มาละ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่คือยาอะไรกัน มันคือยาอะไรวะ โอ้โห น่าจะเป็นเลือดอะไรสักอย่างแหละ มันคือเลือด มันทำอะไรไม่ได้ มันทำอะไรไม่ค่อยได้หรอกทุกคน แล้วก็มีเข็มยามาใหม่นะว่าไป เข็มยาที่ชื่อว่า Force Correction ว้าว มันจะกันไม่ให้ถูกเก เอาใหม่ เอาใหม่ มันจะกันไม่ให้ถูกแช่แข็งนะ เดี๋ยวเรามาลองเทสเลยมา นี่ไง สตาฟ เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน แล้วก็ โห ถือว่ายาดีใช้ได้ทุกคน มีอะไรอีกไหมอะ เดี๋ยวเราลองทุกเลือดก่อน ลองเอาเป็นเลือด melon ดู เก็บตัด melon จุ้ย มา ใส่ท่อลำเลียง มันต้องเอาออกก่อนหรือเปล่าทุกคน ใช่ปะ มันต้องเอาไอ้เลือดข้างในออกก่อน เออ ดีดี มา หลังจากนั้นก็เอา melon juice เข้าไป เออ ใช่ใช่ใช่ เราทำถูกสูตรแล้วทุกคน มา แบบคนเสียเลือดเยอะๆ แล้วก็ เฮ้ย เอ้า ไม่ได้เหรอ ฮะ เอ้า โอ๊ยคือมันรักษาไม่ได้ทุกคน แย่มาก แย่ แย่จัดจัด Watering can Oil can ทำอะไรได้เนี่ย Fuel can โอ้โห อืมมันจะใส่ยาเข้าไปยังไงอะคือ ไม่รู้สิ เราอยากให้มันใส่ยาแบบนี้ได้อะแต่ที่จริงแล้วเฮ้ยมันใส่ได้ปะใส่ได้ใส่ได้เอาใส่ไม่ได้เอาเข้าไปเอาโอ้โหแตกทำไม่ได้วะทำไงอะทำไม่เป็นจริงๆอะ Apple juice น่าจะไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะ มา ต่อไป อะไรเนี่ย servo น่าจะทิศอะไรสักอย่างแต่เราใช้ไม่เป็นเอาเป็นว่ามองข้ามไปก่อนแล้วกัน มามันจะมีอันนึงอยู่ในหมวดระเบิดนี่ไง ของใหม่ของใหม่ มาอันแรกเลย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเอาอ๋อ เป็นขาตั้งว่างเปล่าเฉยนี่อะไร Healing Toilet โอ้ เฮ้ย อ๋อนี่อย่างนี้นี่เอง นี่ โอ้ย ฉันได้รับบาดเจ็บ โอ้โห โอ้โหดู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 หัวมันไม่เข้ากันแป๊บนึง เอ้ย my god อันนี้คือของดีสุดในเยาวราชเลยนี่หว่า ของดีเอ้ย ขอบใจมาก นี่นี่ปึ๊บ เอ้ยเราบาดเจ็บ อ๋อไม่ชุบเหรอเออ ดีดีเฮ้ยบาดเจ็บ โอเค ถือว่าดี เครื่องนี้ดีสุดแล้วทุกคน ช่วยในการ healing ต่อไปฮะ ต่อไปจะช่วยในการอะไร ช่วยในการฆ่าคน โอ้บินไปเยาวราชแล้วโอ้เอามาชุบมันก่อน เออเออดีดีเราว่านะ มัน การอัปเดตใหม่นี่ก็ดีดีในระดับหนึ่งแหละ มา เพิ่มของมาโคตรเยอะเลยอัปเดตโคตรใหญ่ อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ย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 ทักษะการหลบระเบิดเป็นไงหลบไม่ได้สักดอกอ่ะเฮ้ยดูเหมือนนี่จะเป็นของใหม่ด้วยนะ คนมันถือได้ปะคนถือได้ปะเนี่ยเฮ้ย ถือได้ นี่เป็นอาวุธใหม่ทุกคน อาวุธใหม่ อาวุธใหม่ นี่เอาอาวุธแรงหรือเปล่า อาวุธแรงปะเนี่ยเฮ้ยแรงแรงถือว่าแรง มา เอาออกให้หมด เดี๋ยวเราเอาแคคตัสมาแล้วก็ลองอาวุธอื่นๆกัน อันเวทแท็บ โอ้ย โอ้ย อ๋อ มันคือ ของดีนี่เอง โอเคถือว่าเราเคลียร์หมดแล้วนะ Modular Turret อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำได้ปะ คืออะไรวะ คืออะไรเนี่ย ฮะ คืออะไรวะ ช่างมันก่อนเถอะ มา โห แล้วเรายังมีเลือดอีกหลายตัวเลย จุ๊ยมันไม่ใช่เลือดนี่หว่า เราเอาทั้งหมดมา เอาทั้งหมดมารวมกัน ในเครื่องส่วนผสมเดียว มา อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ เฮ้ย มันเอาไว้ในขวดเดียวกันไม่ได้ทุกคน เราก็อันนี้ เอาอันนี้มาใส่อันนี้ดิ ใส่ไม่ได้ คือมันต้องทำอะไร มันให้กองเหรอ กองดิกอง กองมา คือมันจะคัดลอกใช่ปะ เราก็งงอยู่เหมือนกัน แล้วทำไงต่อ ออกอันนี้อะไร คืออะไรอยู่วะทุกคน Liquid Collector คราจา มีอะไรอีกไหมเนี่ย โอ้ Fuel Engine ถังน้ำมันสุดดี โอ้ แล้วมันใช้ยังไงวะ ไม่รู้วิธีใช้ด้วย แล้วก็มีวาล์ว โอเค แค่นี้ใช่ไหมเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ออมท่อลำเลียงปะ ลบ controller โอเค เราใช้อะไรสักอย่างไม่เป็นเลย มาเข้า โอเค เราน่าจะมีอะไรสนุกตอนท้ายๆนะมา นี่เราจะเอาอันนี้ กับอันนี้ เออ เอามารวมกัน มันจะกลายเป็นอะไรวะเฮ้ย อ๋อ เข้าใจแล้ว มัน ไออันเนี้ยมันสามารถเอาอันอื่นมาใส่ได้ ใช่ปะ เอาไปพังดิ เออ แล้วก็เอามาใส่ เอามาใส่ดิ ใส่ยังไงเว้ย อ๋อ เราไม่ต้องเสียไปพร้อมกันเลย ใส่ไม่เป็นจะบอกใคร มา เดี๋ยวเรามาดูกัน คือมันน่าจะ โอ้โห มันชุบได้หมดเลยอะเฮ้ย เป็นไปไม่ได้ เออเฮ้ย มา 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 มาชุบ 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 มาชุบหมอ หมอชุบ ชุบหน่อย ชุบหน่อยหมอ ชุบหน่อยหมอ โอ้โห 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 เอา ชุบหมอ ชุบไม่ทัน น่าจะมีแค่นี้แหละนะ มีแค่นี้แหละทุกคน โอ้โห อุบาทว์มาก อุบาทว์ที่ต้องมาเจอเธอ เดี๋ยวเราทำฉากแอคชั่นฉากหนึ่งก่อนจากกันละกันทุกคน นี่คือแผ่นดินไทย มันฟลิป เออ นี่ไงฟลิป เอ้า แป๊บนึงนะทุกคน เรากลับด้านก่อน โอเค มาละ มา วันนี้เราจะมาแข่งชิงแชมป์โลกในการเป็นนักธนูอันดับหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ นักเกย์อันดับหนึ่งนั่นเอง มา นี่คือชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ แต่เราไม่ต้องจำชื่อกันมันละกัน มา เริ่มใน สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้นายแดงเริ่มเอาปืนขึ้นมา แต่นายเขียวไม่ทำอะไรเลย ตอนนี้นายแดง โอ้โห พอเลย ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในภายหน้า มา เดี๋ยวเราสงสัยอย่างหนึ่ง เฮ้ย มันหยิบตะปูได้ มันหยิบตะปูได้ เฮ้ย คือมันหยิบตะปูได้เหรอ โคตรเจ๋ง โอเค เป็นมาก เราไปก่อนละกันทุกคน เราค่อยเจอกันใหม่ในภายหน้า อะไรวะเนี่ย มีให้เราวาดด้วย ไปแล้วทุกคน